คุบคุบคุบ กรีคุบ ตัวนี้บ่คุบพี่น้อง คุบคุบ คุบ โอ้ยมันเฒ่าเนาะ <laughs> เฒ่าบ่มีแห้งแลน คุบเถอะแม่ โอ้ ต่างกันเนาะ แมวเฒ่ากับแมวหนุ่มนี่ เมื่อนั้นพี่น้องไปบ่เป็นแล้วแต่สิแลน แต่แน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 ่ ไปล่ะ ไปใส่คุบเถอะแม่ นี่เห็นบ่ อันนั้นเป็นแมวหน่อยเนาะแล้วแต่สิไปใช้ คุบวาซีริว <laughs> ต้องเอาสามโตมาเวลานี้ ผ่อนครัว บ่ติง บ่ติงเฮ็ดอูคู่อยู่ บ่ติง บ่ติง
C'est bien fait ce truc quand même, hein.
Ouais, faut trouver le troisième.
Non, parce que les deux autres sont
J'adore ça, chérie. <laughs> กำลังสิหลับ <laughs> โอ้ยแมวเฒ่าคือคนเฒ่าบ่ เอา
Elle a blasé un peu, non?
ปีนขึ้นบ่ได้ <laughs> เอามาเข้าหมุนคนอีกอะ
Ah, mais il y en a plus dans un rêve, hein.
Je t'ai mis ton chargeur là.
Ok.
เว้ย
Et si lui marche sur la patte, peut-être qu'il va bouger. Bon, allez, parti.
แม่ มึงพี่น้อง
Pas très vif,
นอนกอดหนู บ่สน หนูหมด <laughs> เรื่องสิล่ะตั้งกันบ่แมวเฒ่ากับแมวอ่อนหนุ่มอ่ะ เจ้ยจะใส่ตามันเด้อลูก เอาลูกแล้วลูกลูกแล้ว โอ้โอ้ มาเอา <laughs> มาเอา
Elle a fait trop d'efforts déjà.
<laughs> ปลาลองตองอะ <laughs> โอ้ยลุยสกัด ยานบ่ ดี ขวดเข้าไป ตรงนี้พี่น้อง ฮะ Jacques D'accord. นุ้ย ย่านบ่ บ่ย่านเพราะว่ามันบ่ติงเนาะ แมวเฒ่าอีหยังก็เฮ็ดหยอกก็บ่หยอกนำเฮาเนาะมันซั่นเหรอ ย่านบ่นี่ เมียว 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 ช่วยถุยปันแมว เมียว บ่ได้ใช้ทาน มันห่อเมียวเมียวเด้อพี่น้อง มันบ่ย่านเฉย โอ้ขามันควรไว้อยู่ <laughs> ทรงตื่นอยู่ <laughs> ตื่นแต่หยังมันบ่ติงตัวของตายจะไปหาตื่น เอ๊ะ ของตาย <laughs> เออเอ้ย มันบ่มันเลยพี่น้องหยอกแมวเฒ่านี่ <laughs> บ่ตื่นบ่เปิงเดิงปังดัง โอ้คิดฮอดหลานข่อยเด้หลานตัวน้อยหยอกมันค่อยเล่นน้ำแหม เอาเลียหยังกระดอแต่ขนเจ้าของนั่นน่ะคือบ่หยอกแน่ <laughs> โอ้ยหยอกเบิดเหลี่ยมเล่นเบิดเหลี่ยมนะพี่น้องจังซั่นล่ะ <laughs> บ่ตื่น แมวมีประสบการณ์มันเฒ่าแล้ว มันบ่ตื่นหยังมากง่าย <laughs> สร้างเคยเห็นคนบ่ตื่นแนวนี้แล้วค่อยว่า กลางเว้นกลางคืนมันเลยเคยแล้ว แมวตัวนี้คือกัน บ่ตื่นบ่ถ่วงบ่ ยันจักบาทดู เอ้า เฉยถุย นี่คือบ่ตื่นบ่ถ่วงแน่อยู่นี่โอ้ยไปแล้วพี่น้อง หยอกแมวแมวก็บ่หยอกนำ <laughs> ไม่มีอารมณ์ร่วมเลยไม่เอาไม่เอายอม <laughs> บายบายพี่น้องจุ๊บจุ๊บ <laughs> เอ้ยก็มีอารมณ์ร่วมนำข่อยแหน่ท้อเออ